สตูดิโอนะคะ ตัวแทนจากเชฟป๊อกนรากรค่ะ คุณมิ่งขวัญสุวรรณเน่กรรมการรับเชิญนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสิริชัยเสรีที่ปรึกษาด้านการแปรรูปอาหารค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุจินดาศรีวัฒนะที่ปรึกษาด้านการทดสอบประสาทสัมผัสค่ะ ดรอัศวินอมรสินที่ปรึกษาด้านการแปรรูปอาหารค่ะ คุณอลิสาเมฆมณีรองบรรณาธิการนิตยสารไทยแลนด์แคทเลอร์ค่ะ คุณทิติพรจุติมานนท์ Exclusive Producer รายการ Nine Entertain ค่ะ คุณชวลิตอริพัฒน์บรรณาธิการสังคมนิตยสารโอเคค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤมลนันทระที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาหารค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรราณีสุรการกุลนะคะ อาจารย์พัชรีตั้งตระกูลที่ปรึกษาด้านการทดสอบทางประสาทสัมผัสค่ะ และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุเชษฐ์สมุหเสนีกรนะคะที่ปรึกษาด้านการทดสอบทางประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของคณะกรรมการนะคะที่จะเข้าสู่ในช่วงของกระบวนการคัดเลือกตำรับอาหารไทยยอดนิยมทั้ง 3 ตำรับค่ะ โดยกระบวนการคัดเลือกของเราในวันนี้นะคะ กับกระบวนการ Thai Delicious Taste นะคะซึ่งเป็นกระบวนการคัดเลือกสูตรอาหารไทยที่จะนำมาใช้ในโครงการ Thai Delicious ค่ะ โดยเราจะใช้โปรแกรมการทดสอบทางประสาทสัมผัสหรือว่า SU Sense นะคะของภาควิชาเทคโนโลยีอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ซึ่ง SU Sense นี้นะคะเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นตามหลักการของทางด้านวิทยาศาสตร์และทางประสาทสัมผัสหรือว่า Sensory Science นะคะที่จะมีความสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PC โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ แต่ในการทดสอบของเราในวันนี้เราจะใช้ iPad นะคะ ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็จะมี iPad อยู่ที่โต๊ะของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในการใช้โปรแกรมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะประมวลผลค่าทางสถิติ และแสดงผลทดสอบหรือว่ากราฟได้ทันทีนะคะทำให้ช่วยลดเวลาและขั้นตอนในการประมวลผล โดยใช้โปรแกรมทางสถิตินั่นเองค่ะ ขั้นตอนในการทดสอบแต่ละเมนูนะคะ คณะกรรมการจะได้รับตัวอย่างอาหารทั้งหมด 3 สูตรด้วยกัน ซึ่งจะเสิร์ฟมาพร้อมกันในถาดสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ละถาดจะมีรหัส 6 หลักระบุไว้นะคะ จากนั้นกรรมการก็จะต้องกรอกหมายเลขของถาดนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วจึงจะสามารถเริ่มทำการทดสอบได้นะคะ ซึ่งหลักการทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะลองกดดูได้ที่ iPad ของท่านนะคะ แบบสอบถามของเรานะคะ ก็จะมีการถามว่าท่านเป็นใครนะคะ ท่านเป็นท่านรัฐมนตรี ท่านเป็นผู้อำนวยการ หรือว่าเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงนะคะ จากนั้นก็เขียนว่าเพศอะไร อายุเท่าไหร่ สูบบุหรี่เป็นปกติหรือไม่นะคะขณะทำการทดสอบเป็นหวัดหรือไม่นะคะต้องช่วยตอบให้เราด้วยเราจะได้ทราบว่าระบบการรับเซนซอรี่ของคุณนี้นะคะทำงานปกติหรือไม่ค่ะและอย่าลืมนะคะกรอกรหัสเลข 6 หลักบนถาดลงไปใน iPad ด้วยนะคะแล้วก็ตอบแบบสอบถามโดยการเลือกคำตอบที่ให้มาค่ะทำการบันทึกข้อมูลโดยการกดปุ่มบันทึกนะคะโดยวิธีการทดสอบเป็นไปตามนี้นะคะผู้ทดสอบจะต้องพิจารณาลักษณะปรากฏดูสีดมกลิ่นชิมรสและเคี้ยวดูเนื้อสัมผัสซึ่งจะต้องทดสอบทีละตัวอย่างจนเสร็จนะคะดื่มน้ำก่อนชิมตัวอย่างแรกและระหว่างการเปลี่ยนตัวอย่างนะคะโดยเริ่มต้นจากซ้ายสุดตรงกลางไปจนถึงขวาสุดนะคะแต่ละถ้วยจะมีรหัส3หลักระบุเอาไว้นะคะซึ่งทุกถ้วยเนี่ยจะมีรหัสต่างกันเพื่อป้องกันการ bias นั่นเองค่ะโดยการประเมินผลจะให้คะแนนที่เรียกว่า 9 point hedonic scale นะคะซึ่งจะเป็นการแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนตามความรู้สึกของผู้ทดสอบแบ่งออกเป็น 9 ระดับด้วยกันนั่นคือ 1. ไม่ชอบมากที่สุด 2. ไม่ชอบมาก 3. ไม่ชอบปานกลาง 4. ไม่ชอบเล็กน้อย 5. เฉยๆ 6. ชอบเล็กน้อย 7. ชอบปานกลาง 8. ชอบมาก และ 9 ชอบมากที่สุดนะคะโดยการทดสอบตัวอย่างโปรแกรมจะสอบถามความรู้สึกของตัวอย่างแรกทางด้านซ้ายมือสุดให้ท่านได้ให้คะแนนโดยท่านเลือก cursor ไปที่ช่องที่ต้องการให้คะแนนนะคะแล้วเลือกคะแนนที่ต้องการนะคะแล้วก็กดปุ่มให้เป็นตัวอย่างถัดไปนั่นเองนะคะโดยในช่วงเวลานี้ทุกท่านสามารถที่จะเริ่มป้อนข้อมูลของท่านลงไปได้เลยนะคะในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะคะโดยลักษณะต่างๆนะคะก็จะมีการเขียนอยู่แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำอยู่ด้วยนะคะสำหรับคณะกรรมการท่านไหนนะคะที่มีความรู้สึกว่า อาจจะเกิดความยากลำบากหรือว่าความ complicate ในการป้อนข้อมูลลงไปนะคะทำการทดสอบตัวอย่างถัดไปนะคะโดยโปรแกรมจะแนะนำให้ท่านดื่มน้ำก่อนชิมตัวอย่างต่อไปค่ะเมื่อการทำการทดสอบชิมครบทั้ง3สูตรแล้วให้กดปุ่มบันทึกนะคะเมื่อเสร็จสิ้นแล้วถ้าต้องการเสนอข้อคิดเห็นให้ท่านกดปุ่มแสดงข้อคิดเห็นซึ่งโปรแกรมจะเปิดโอกาสให้ท่านได้เขียนความคิดเห็นลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเสร็จสิ้นการทดสอบและจะประเมินผลเป็น Thai Delicious Indicator นั่นเองนะคะโดยอย่างที่ทุกท่านทราบดีแล้วว่าวันนี้ตำรับของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะคะ 3 ตำรับของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยมัสมั่นนะคะผัดไทยและต้มยำกุ้งนะคะโดยวันนี้บริเวณขวามือของเวทีนะคะเราก็ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟประจวบนิรันดร์สารเชฟธีรวีกิติยชัยพงศ์และเชฟดารุวรรณผิวเกลี้ยงนะคะซึ่งจะทำการปรุงตำรับต้มยำกุ้งของเรานะคะทั้งหมด 3 ตำรับด้วยกันนะคะซึ่งต้มยำกุ้งจะเป็นเมนูสุดท้ายหรือว่าตำรับสุดท้ายที่ทุกท่านจะได้ให้คะแนนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่